สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Station Bird นะครับ วันนี้เปิดมาไม่ต้องตกใจเลยนะ วันนี้เปิดมาแบบ ไม่ได้เตรียมหน้าดันเลยนะครับพอดีหาตี้ลงเสียสละวีรชนได้นะครับ อ้าว ลืม ลืมหลบ ความเดือดของมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ขนาดแค่เพิ่งลงมาเองนะครับ เดินลงมาจากดันหน่อยเดียวเองนะ นี่เพิ่งเคลียร์มอนแค่ชุดแรกเองนะครับ มันก็จะจุกๆหน่อยเนาะ damage มันจะแรงต้องลากทีละสองตัว ถ้าลากเกินกว่านั้นก็ เราก็จะจุกอย่างแรงครับ การล็อกนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มันไม่เหมือนกับดันเสียสละลงธรรมดาเนาะ ถ้าดันเสียสละลงธรรมดาเราแบบชิวๆเลยคนเดียวเราก็ไหวครับ แต่นี่แบบโดนของจุกเข้าไปเราก็จะแบบจุกๆหน่อย มันจะร่วงอะเราพยายามไปเทรดให้เพื่อนได้นะครับ แต่เราไม่เหมาะกับการเป็นสายแท้งเนาะ ลงเมื่อกี้ลงไปรอบหนึ่งแล้วพอดีเราได้ผ้าสีส้มในตำนานมานะครับ แล้วก็บอสก็ได้ของกากเลยแหละเป็นไม่ได้ถ้าตีบอสอยู่หลังๆบอสไว้นะครับ น่ะบอสเลือกเรา แต่เราเราไม่อยากเลือกบอสนะ เป็นไปได้ล็อกงี้ครับ เราไม่ต้องใช้ skill เลย เราให้เพื่อนซัดอย่างเดียวเลย เราล็อกอย่างเดียวจนสุดพลังเลยโอ้ยโหกระโดดถอยหลังไม่ทัน ติดมุมเอาเลยไปเพื่อนเราก็เกือบร่วงเหมือนกันนะครับ ตีดอกสามหมื่นแล้วก็ตีดอกสามสิบ เวลาบอสหมดแล้วตอนนี้ใครโดนหวดมีล้ม มีล้มโดน skill ชุดเดียวล้มแน่นอน อืมยังจะแข็งนะ แบบนี้ฆ่าบอสไม่เคยมีกล่องนะวีรชน โอ้ไฟหล่นไฟหล่น เราก็ลากบอสรอเพื่อนขำๆก่อน เราก็ทำเหมือนเดิม ถ้าได้เราก็ อืม ได้แผ่นแผ่นต้มหูธรรมดานะครับ เศษตรงนั้นปล่อยเหลือได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย ให้ตัวยิงตัว ลากออกมานะครับ เพราะว่าไม่งั้น เราเข้าไปนี่เรามีสิทธิ์โดนสี่นะครับ ถ้าโดนสี่แล้วว่าจุก ไคลแม็กซ์สำหรับดันนี้สำหรับผมนะ ผมว่าไคลแม็กซ์จริงๆดันนี้อยู่ที่ ตัวแรกกับบอสครับ อย่ามองขวาหน่อย เตะแรงจังล่ะ นี่สังเกตนะครับ ผมตอนแรกผมซื้อเลือดมาสามร้อยขวดเนาะ นี่ลงรอบสอง รอบร้อยขวดเลยนะ <laughs> เลยว่าลงรอบร้อยขวดเลย จุกอยู่เหมือนกัน ส่วนพลังมุมขวาเนี่ยครับ หัวใจสีแดงนี้ ถ้าเกิดเราไปตีมอนบอทธรรมดาไม่ได้นะครับ แต่ มันจะไม่ได้ของไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรเลยนะ เราทำได้อย่างเดียวคือพวกแต้มสังหารนะครับ ไปแมปแต้มสังหารมันถึงจะได้ ไป เอ้ยทำไมเอากุลา อย่าเอากูตีอย่าเอากูตี จะล่วงแล้ว จะล่วง เออไปเอาเพื่อนนุ่น <laughs> ไม่ต้องมาเอากูไปเอาเพื่อนนุ่น โอ้ยอย่าอย่าโดนไฟอย่าโดนไฟ โอ้โหจบ อืมอย่าโดดมาอย่าโดดมา ให้กูโดดไปพออย่าโดดมา ตัวนี้จริงๆก็ไม่เท่าไหร่สำหรับผมนะตัวนี้กับตัว ตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ ยังไม่จุกเท่าไหร่ ดูตัวแรกเจ็บๆใช้เวลานานกว่า เวลาเหลือยี่สิบสอง ยี่สิบวิ แฟนหมัดสีส้มก็เป็นแฟนหมัด ฟ้าธรรมดานะครับ ไม่ใช่พวกส่องแสงเนาะ ก็ไม่ถือก็ดี แต่ก็เอามาย่อยแลกแต้มได้ครับ เออใจเย็นใจเย็นไอ้หนู อันนี้ต้อง หลบ skill ใหญ่ให้ดีๆเลยครับ ถ้า skill ใหญ่ไม่ดีบอกเลยว่าจุกหนักมากครับเก็บให้หมด ต่อย ต่อยเหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิม ต่อยให้สุด มันเฟี้ยงปล่อยมันเฟี้ยงไปเราอยู่ระยะใกล้ไว้ เฮ้ย โอ้ยเกือบ เกือบ เกือบ เพื่อนล็อกได้ไหมเพื่อนล็อกได้ไหม โอ้โหช็อตนี้ไคลแม็กซ์ ช็อตสุดท้าย โอ้ยเกือบ พอดีพลังเราหมดพอดี skill กระโดดเราหมด เดิมเครื่องระยะใกล้สิ มองไม่เห็น เฮ้ยอย่าโดดอย่างนั้น อืมอย่าโดดอย่างนั้น ไม่เหนื่อยแต่เรามีโอกาสที่จะตายหมดสูงมากเลยครับ อย่าทุบนะอย่าทุบ อย่าทุบ อย่าเฟี้ยงเอ้ยเฮีย <laughs> รีบตายแล้วรีบกลับมาให้ไวเลยครับ โอ้โหแล้วเราต้องวิ่งกลับไปสุดแมปเลย อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนมันจะผ่านกันง่ายๆอยู่แล้ว รอบเมื่อกี้ผมค้ำได้รอบนี้ค้ำไม่ได้นะครับรอบนี้ผมค้ำไม่อยู่เลย อันนี้คือเป็นทางลัดเนาะสำหรับขี้เกียจผ่าม่อนฝั่งขวาไปนะครับ เราก็วิ่งแบบนี้ได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนเราเป็นไงกันบ้าง เฮ้ยไม่เอา น่าจะเพื่อนน่าจะยังยืนไหว ภาวนาเช่นนั้น ถ้าตายกันหมดนี้เลือดบอสกลับรีมาเป็นสีใหม่โอ้โห เอ้า เข้าไม่ได้นะครับ อ้าวทำไมเพื่อน โอ้โห ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด โอ้แบตเตอรี่จะมาหมดตอนนี้เนาะ เอาใหม่นะครับ ก็ต้องพิมพ์บอกทีมเอาใหม่ เอาใหม่สู้ๆอ๋อ ถ้าบอสโกรธเข้าไม่ได้นะครับ เป็นไคลแม็กซ์ที่ควรจะรู้เลย อื้อหือ ถ้าแต้มสักสี่หมื่นห้า สี่หมื่นเจ็ด น่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับ อันนี้พอดีแต้มของ ฝั่งผมมันมีคนสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสี่ แล้วก็สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด ประมาณเนี้ย ผม ผมกากลองมาหมัดอ่อนสุด หมัด damage เขาสี่หมื่นสามมั้ง ถ้าครับจำไม่ผิดนะ ตอนนี้สี่หมื่นหก เนี่ยครับ สี่หมื่นสาม ส่วนเราก็เป็นสี่หมื่นสี่ หัวสี่หมื่นเจ็ด อืม แต่พลังป้องกันเขาก็น้อยไปหน่อย ว่าคือสายเมดมันจะแข็งกว่านี้คงไม่ใช่เรื่องอะเนาะ ยืนอื่น ยืนอื่นก็ละ เพื่อนกินข้าวเสร็จจะโดดเปิดแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เอา เฮ้ย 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 โอ้โห เน็ตจะมาหลุดอะไรตอนนี้เกือบ ถ้าเน็ตหลุดแล้วเขาไอ้สวยเลย อือหือ นั่นไง มัวแต่โม้ มัวแต่โม้ หงายท้องเลย โอ้โห เฉียด ลางไม่ดี เปิดมาลางไม่ดีเลย ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแหละ ต้องใช้ความตั้งใจเล่นเลยทีเดียว โดดเท้ามา เพื่อนตายไปหนึ่งวะ โอ้โห หมัด หมัดเขาล้มแล้วตายไปเลย โอ้โห ไคลแม็กซ์มาไวจังวะ โอ้โห ไคลแม็กซ์ศึกอันสุดท้ายศึกไม่หลบ ให้มันโดด เอาหมัดมา หมัดค้ำไว้ก่อน ค้ำไว้ก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยนะเพื่อน ค้ำไว้ก่อน นิดเดียว เฮ้ย โดน โอ้โห ส้นตีนมาก โอ้ ขออภัยในคำหยาบนะครับ ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้วรอบนี้ โอ้โห รอบที่แล้วแบบผ่านแบบง่ายๆ ใช้เวลา สิบสาม สิบสี่ นาทีเอง รอบนี้แบบจุกๆเลย เสียเวลาขนาดนี้ของม่วงต้องมาแล้วครับ เป็นส้มก็ได้ม่วงก็ได้จะยินดีมากเลย very good เลย เดี๋ยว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 ลงมาก็เจออย่างนี้เลยเหรอ แน่นอน โดดหาเพื่อน จะตายแล้ว ว่าจะตายแล้ว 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 ว่าจะตายแล้วเพื่อน ว่าจะตายแล้ว ตายแล้ว ตายที่ตาย ม่วงไม่ออก เฮ้ย ม่วงออก ม่วงอาวุธออก โอ้ดีใจกับเขาด้วยนะครับ เราทำ damage ได้ล่างสุดเลย ดีใจกับคนที่ได้แล้วเราก็เสียใจกับเราด้วยนะครับ เราก็จะมาลงอีกที ในส่วนของ ตั๋วนะครับ จะรีอีกทีก็อีกสามวัน อีกสามวันเราก็จะมาลงใหม่ เราก็จะมาอัดคลิปกันใหม่จนกว่า เราจะได้ของนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ